ไมยวินประนมมือและนั่งบริกรรม พิณพาทย์ทำเพลงตะสันนิบาต ทุกๆ คนตั้งตาคอยมองดู พอถึงรั้วท้ายตระ มัทนาเดินออกมาตาจ้องเป๋งไม่แลดูใคร และกิริยาอาการเป็นอย่างคนที่ยังหลับอยู่ และพูดหรือแสดงกิริยาอย่างคนที่ฝัน สุเทษณ์ลุกจากบัลลังก์ลงมาต้อนรับด้วยความยินดี แต่ครั้นเห็นมัทนาจังงังอยู่ ไม่ยิ้มแย้มก็ชะงัก แล้วหันไปพูดกับมายาวิน
ทำไมนางมาถึงแล้ว แต่ไม่ยอมพูดจากับข้าเลย
เพราะนางตกอยู่ในมนต์สะกดของข้า แต่เดี๋ยวข้าจะแก้มนต์ให้เดี๋ยวนี้เลย พูดสั่งมัทนา นางมัทนาคนสวย ถ้าหากท่านสุเทษณ์ถามอะไรเจ้า ให้เจ้าตอบด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวาน ถึงแม้ว่าเจ้าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม ก็ให้เจ้ารีบตอบโดยเร็ว
ข้าเข้าใจแล้วเออเสียงหลงหากท่านสุเทพตรัสถามอะไรหม่อมฉันก็จะตอบทันที
มันต้องอย่างนี้วะ
อืมอ่ะวางไป
มันอันเนี้ยมันต่อจากกูอะใครสักคนพูดได้ไหม
พูดสั่ง
เพราะว่าถ้าเกิดกูพูดมันจะเป็นเสียงเดียวกันไปเลย
พูดสั่งมา เดี๋ยวแม่พูดกันอะเอ๊ะ
พูดสั่งมัทนา
มันเป็นการไม่มันคือกิริยา
ใช่มันคือกิริยา
มันคือกิริยาไม่ต้องพูด
มันไม่ต้องพูด
มึงต้องแบบพูดแบบเสียงเข้มๆ
อืมไม่ต้องพูดออกมา อะไรวะอ่ะกูกินน้ำก่อนแล้วกัน
คือกูไม่เข้าใจกูต้องพูดคำไหนว่าสั่งมัทนาอ๋อมัทนาคนงาม
อืม
พี่นั้นหลงรักเจ้ามานานแล้วเจ้าบอกพี่มาหน่อยเถิดว่าเจ้ารักพี่เหมือนกัน
หม่อมฉันจะรักท่านหรือไม่รักท่านก็ไม่อาจจะขัดความเห็นของท่านได้
มัทนานี่เจ้าพูดจริงหรือตอบข้ามา
หม่อมฉันขอตอบว่าหม่อมฉันจะพูดในสิ่งที่ท่านต้องการ
จะรักหรือไม่รักทำไมเจ้าจึงไม่บอกสิ่งที่เจ้าคิดกับข้าล่ะ
หม่อมฉันจะรักหรือไม่รักก็แล้วแต่ท่านว่าต้องการอย่างไร
พี่รักน้องและหวังว่าน้องจะไม่ทอดทิ้งความรักจากพี่ไป
ท่านรักหม่อมฉันด้วยความสมัครใจแล้วหม่อมฉันจะทิ้งท่านไปได้อย่างไร
ความรักของพี่นั้นช่างเศร้าใจนักเพราะพี่ไม่อาจอยู่ใกล้ชิดน้องได้
ความรักของท่านนั้นจะหายจากความเศร้าใจได้เพียงเพราะได้อยู่ใกล้ชิดกันอย่างนั้นหรือ
โอ้มัทนาทำไมเจ้าจึงไม่ตอบสิ่งในสิ่งที่พี่ถาม
โอ้ท่านเทวดามัทนาได้ตอบในสิ่งที่ท่านถามมาแล้วโอ้อ่ะ เสียแรง
เสียแรงที่พี่รักใคร่เจ้า แต่เจ้ากลับไม่รักพี่ตอบ
แม้หม่อมฉันจะยินดีที่จะรักท่านหรือไม่ก็ตาม หากท่านจะรักหม่อมฉันต่อไปก็เสียแรงเปล่า
โอ้ แม่สาวรูปงาม เจ้าไม่ควรจะใจแข็งกับข้าขนาดนี้
โอ้ ถึงหม่อมฉันจะมีรูปงาม แต่หม่อมฉันก็บอบบาง เพราะฉะนั้นใจของหม่อมฉันจึงต้องเข้มแข็ง
เข้มแข็งเป็นกูเลย
เข้มแข็งว่ะเออว่ะ โทษเออมันไปเข้มแข็งอ่ะมึงมันเห็นขอไข่แล้วมันเป็นเข้มแข็งไปแล้วอ่ะ
แข็งแรง
กูแบบอ๋อโอเค
สุเทษจ้องดูนาง แต่นางยังคงตาลอยไม่จับตาอยู่
น้อง
สุเทษออกฉงน จึ่งลองพูดไปอีก
ไหวไหม ครับ
หากข้าจะกอด และละ
อ่ะพี่เป็นไรอะ
หากข้าจะกอดและจูบเจ้า เจ้าจะว่าอย่างไร
เอ๊ะเป็นไรวะ หม่อมฉันจะขัดก็ไม่ได้ทำตามที่ใจท่านต้องการเถิด
ว่าแต่เจ้าเต็มใจหรือไม่ ถ้าข้านั้นจะกอดและจูบเจ้า
อร่อยปะ <laughs> หม่อมฉันจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามแต่หม่อมฉันจะทำหน้าที่ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเฮียน้อง
หวานมาก
สุเทษไม่พอใจในคำตอบของนาง จึงหันไปพูดกับมายาวิน ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ถ่ายมึงไม่ต้องพูดทำไมก็ได้
สภาพ อินเอเนจีเอาไปไป
ต้องมี acting นิดนึง
มา
มายุวิน
อืม
ทำไมนางถึงเป็นเช่นนี้ นางเหมือนคนที่กำลังละเมอ ไม่มีชีวิตจิตใจ
ครับ
เราถามอะไรไปนางก็ย้อนเรากลับ
แล้วเรา
เหมือนกวนตีน
<laughs> ถามอะไรไป นางก็ย้อนเราเหมือนคำถามที่เราถามไป ทำไมต้องการจะเหมือนต้องการจะกวนใจให้เราโมโห เหมือนกับ เรากำลังพูดกับหุ่นยนต์อยู่
ท่านสุเทษ ที่นางเป็นอย่างนี้ เพราะฤทธิ์ของมนต์สะกด ซึ่งบังคับให้นางตอบเรื่องราวได้ แต่ไม่สามารถบังคับจิตใจของนางให้ชอบได้ แต่ถ้าหากท่านต้องการให้นางคอยรับใช้ท่าน ข้าสามารถผูกใจนางไว้ด้วยเวทมนตร์ ไม่ให้นางขัดใจท่านและบังคับให้นางยอมเป็นข้ารับใช้ของท่านได้
อะเหรอ
อ่ะ ข้าไม่อยากได้นางด้วยวิ <laughs> ข้าไม่อยากได้นางโดยวิธีนั้นแหละ เสียแรงที่ข้าอุตส่าห์รักนาง
อืม
อยากให้นางรักข้าตอบ ผูกใจด้วยเวทมนต์แล้วก็ตามใจข้าฝ่ายเดียวก็ไม่ดี ข้าอยากให้นางรักข้าด้วยใจจริง ฉะนั้นจงรีบคลายมนต์โดยเร็วเถิด หากข้าโชคดี ครั้งนี้ข้าอาจสมหวัง
น้อมรับ
น้อมรับมาสม
อะไรวะ
บทสวดเป็นไง
มายาวินประนมมือและร่ายมนต์ต่อไปนี้ อันเวทมนตร์ที่ผูกจิตนางอยู่นั้น บัดนี้จงคลายฤทธิ์จากจิตของนางอย่างช้าๆ ให้เวทมนตร์จงหายไป
พิณพากย์ทำเพลงรัว มายาวินยกมือไหว้ แล้วเสกเป่าไปทางนางวัฒนา
ครับ
ฝ่ายวัฒนาค่อยๆรู้สึกตัว เอามือลูบตาเหมือนคนตื่นนอน เพราะ เอ้ย <laughs> และพอจบรัวก็ได้สติสมบูรณ์
<laughs> บรูน
บัดนี้ นางเหลียวแลไปเห็นสุเทพก็ตกใจ
ครับ
ถ้าตั้งท่าเหมือนจะหนีไป แต่สุเทพขวางทางไว้
อืม
วัฒนาโฉมงาม
ไอ้เหี้ย
สว่างไสวดังสายฟ้าในท้องฟ้า ไหนๆเจ้าก็มาแล้วจะรีบหนีพี่ไปไหน
แบบมันส่งมาให้เป็นอย่างเงี้ย มันอัดเสียงมา
คือเสียงอะไรอ่ะ
เสียงตอนไล่มนต์ มันอัดเสียงมา
อ๋อก็ได้นะดังจัง
เอากูเพื่อปิด
อันนี้ปิดเอออ่ะปิดเสียงด้วยนะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหายใจไม่ออกกูรับไม่ได้กับเนยเมื่อกี้อืมอ่ะถ้า
จบ
<laughs> มัฒนาด่าก่อนเลยตอนนี้กูขอพูดก่อนเลยท่านสุเทพหม่อมฉันมาที่นี่ได้อย่างไรไม่ทราบสักนิดจำได้ว่าหม่อมฉันอยู่ในสวนดอกไม้มีลมพัดมาเย็นๆแต่อยู่ดีๆก็เกิดร้อนในใจราวกับว่าโดนไฟผลาญร้อนจนไม่สามารถทนได้แล้วหม่อมฉันก็สิ้นสติลงหม่อมฉันมาที่นี่ได้อย่างไรหรือว่ามีใครอุ้มหม่อมฉันมาขอท่านทรงเมตตาและให้อภัยที่หม่อมฉันบุกรุกถึงลานใน
พี่จะบอกให้เจ้าทราบว่าพี่นั้นใช้มายาวินให้พาเจ้ามาที่นี่ด้วยเวทมนต์
เหตุใดท่านจึงทำเช่นนั้น ให้หม่อมฉันต้องอับอายแก่เหล่านางฟ้าทั้งหลาย โอ้พระองค์ได้โปรดอภัยให้หม่อมฉันด้วยเถิด
วัฒนาร้องไห้ พิณพากย์ทำเพลงโดย โอ๊ตสุเทพปลอบ
โอ๊ตวะโอด
เพลงโอดสุเทพปลอบ โอ้ นางวัฒนายอดรัก อย่าร้องไห้ไปเลย
กูแดกน้ำน่าจะอิ่มพอดี
ใบหน้าน้องจะหม่นหมอง
อืม
พี่นี้รักและเฝ้าดูแลเจ้า ไม่ให้เจ้าระคายระเคืองใจ พี่รักเจ้า เจ้าไม่ต้องละอายเลย อันผู้หญิงกับผู้ชายเกิดมาก็ควรจะร่วมรักกัน เจ้านั้นก็รูปงาม ไม่ควรจะขาดรักเลย พระพรหมท่านสร้างไว้เพื่อให้ผูกพัน บุญของพี่แล้วที่ได้มาเจอและได้รักน้อง พี่จะทะนุถนอมน้อง ขอเจ้าจงยินยอมรักรับรักพี่ หากเจ้าไม่ขัดข้อง
พี่เป็นไรคะ
เราก็จะรักกันยาวนาน ไม่จืดจางและเจ้าจะช่วยดับทุกข์ให้พี่ พี่รักเจ้า หากได้เจ้าสมใจ พี่คงจะมีความสุขมาก แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนี้ พี่ก็คงไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ หากมีชีวิตอยู่ต่อไปก็เหมือนตาย เพราะมีความทุกข์และช้ำใจ มัทนาจงฟังและตอบพี่เถิด พี่จะได้มีความสุข ยาวซะ
หม่อมฉันฟังคำอ้อนวอนของท่าน ถ้าหม่อมฉันเอออตามน้ำไปกับท่านด้วย ก็จะเป็นการโกหก เพราะไม่ตรงกับความจริง อันชายใดประกาศบอกรักหญิง ถ้าฝ่ายหญิงชอบก็จะรับรัก แต่ถ้าหากไม่รับ ถ้าหากไม่รักแล้วรับรัก ก็จะไม่ก็จะเป็นการหลอกลวงให้ฝ่ายชายได้หลงดีใจ สำหรับตัวหม่อมฉันนี้จริงใจ ไม่คิดที่จะโกหกใคร หวังว่าท่านจะเมตตากรุณาหม่อมฉันด้วย หม่อมฉันก็ควรจะดีใจที่ท่านรักหม่อมฉัน และหม่อมฉันก็ขออภัยในสิ่งที่ได้ล่วงเกินท่าน ถ้าท่านทรงโกรธหม่อมฉันก็กราบขออภัยด้วยเพคะ
ที่เจ้าไม่ยอมรับรักพี่ เอ้ย ที่เจ้าไม่ยอมรับรักพี่ เพราะเจ้ามีคนรักอยู่แล้วอย่างนั้นหรือ
หม่อมฉันไม่มีชายใด ยังคงเป็นโสด ไม่มีใจใฝ่ในเรื่องรัก
เช่นนั้นเจ้าก็จงฟังพี่กล่าว เจ้าช่างงดงามยิ่งนัก ก็มิสมควรที่จะใจดำ
หม่อมฉันฟังทุกคำที่ท่านพูดก็รู้สึกสำนึก แต่จำเป็นที่จะต้องกล่าวซ้ำเหมือนกับที่เคยพูดไป
ที่เจ้าไม่ยอมรับรักข้า เป็นเพราะข้าไม่ดีตรงไหนหรือ
ท่านจะไม่ดีได้อย่างไร หม่อมฉันสิไม่ดี เพราะมิได้ตอบรับรักท่าน
ยิ่งฟังเจ้าข้าก็ยิ่งขัดใจ ความทุกข์ที่มีท่วมท้นในใจ มัทนาคนงาม พี่จะบ้าอยู่แล้ว
<laughs> ช่างสลดใจยิ่งนัก คำพูดที่ท่านต้องการจากตัวหม่อมฉัน ถ้าหม่อมฉันตอบท่านไป หม่อมฉันก็จะผิดสัญญาที่ให้ไว้กับตนเอง ขอให้ท่านมีความสุข ข้าขอทูลลา
มัทนากราบ และแล้วตั้งท่าไปจะไปแต่สุเทพจับข้อมือไว้ ด้วยกิริยาที่ออกจะโกรธ ช้าก่อนมัทนา เจ้าจะไปไหน
ไหนวะเดี๋ยวนะหม่อมฉันอยู่ไปก็มีแต่จะทำให้ท่านรำคาญ
ใครบอกเจ้าว่าพี่รำคาญ
หม่อมฉันสังเกตเห็นเอง
เจ้ามาล้อเล่นอย่างนี้เห็นพี่เป็นคนโง่หรือบ้าหรือไง
โง่หม่อมฉันเคารพและตอบท่านอย่างจริงใจ ท่านก็ไม่ควรเชื่อเลย ท่านก็ไม่เคยเชื่อเลย กลับพูดชักชวนชมเชยให้ข้ารับรักตอบให้ข้ารับรักให้ข้ารักตอบ ท่านทรงเป็นเทวดาที่ยิ่งใหญ่เกียรติยศเกรียงไกรมีสนมมากมายในพิมาน ท่านจะโปรดปรานหม่อมฉันสักกี่วัน
ถ้าแบบเอานี้พอเบาๆตอนพูดได้ป่าวะได้
เมื่อท่านบอกใช่ใช่นั่นแหละที่เขาบอกไอ้อะ
ชอบชอบชอบ
ใช่ใช่ชอบเหมือนกันมันดูเข้าถึงดี
เออ
ท่านเบื่อหม่อมฉันก็มิต้องโศกเศร้าคอยมองแต่ท่านหรือหม่อมฉันเป็นผู้ถือสัจจะนั่นก็คือถ้าหม่อมฉันไม่รักอย่างจริงใจถึงแม้จะเป็นชายใดขอร่วมรักก็จะไม่ยินยอมพร้อมใจดังนั้นขอให้พระองค์ผู้เป็นเทพผู้มีฤทธิ์
อุ๊ยอันนี้ไม่เอาอ่ะ เหมือนงานศพเลยเออก็ใช่ไงมันเพลงเชิญผี
จงทรงโปรดด้วยเถิด หม่อมฉันขอถวายบังคมค่ะ
ไอ้เหี้ย
ตวาดตวาดซะ
แหม มัทนา เจ้านี่ช่างเจ้าเล่ห์นัก แต่ละคำที่พูดออกมา มีแต่คำไม่ดี ช่างเป็นคำพูดที่ตลบตะแลง เมื่อข้าถามเจ้าก็ไม่ตอบ และไม่เต็มใจฟัง ถ้าเจ้าได้หัวใจไป เจ้าก็จะไม่รับรัก ข้าจึงจะให้เจ้าไปจากสวรรค์ เพราะถ้าหากเจ้าไปชอบคนอื่น
ข้า
เข้าข้าก็จะโศกเศร้า
ข้าก็คง
เอ้ย
ข้าก็คงจะโศกเศร้าอืม
ไม่อยากจะได้ยิน
อ่ะไว้
ได้เห็นอีก เพราะฉะนั้นจะให้เจ้าไปจุติที่โลก
อืม
มนุษย์ ซ้อมซ้อมซ้อมก่อนเจ้าต้องการจะเกิดรูปใดล่ะ เป็นสัตว์สองเท้า หรือสัตว์สี่เท้า หรือเป็นอย่างอื่น เลือกตามใจเจ้าเถอะ แล้วข้าจะสาปให้เจ้าเป็นอย่างนั้น เป็นเช่นนั้น จนกว่าเจ้าจะสำนึกในความผิดของตนเอง
ลูกกูผิดตรงไหนวะ
และอ้อนวอนข้า เมื่อนั้นข้าจะให้เจ้ากลับสวรรค์ดังเดิม แล้วตกลงเจ้าจะเป็นอะไรล่ะ
หม่อมฉันอะไรวะหม่อมฉันเป็นแต่เพียงนางมัทนาไม่คิดจะอวดดีหม่อมฉันเป็นคนอาภัพที่ไม่ได้รับใช้ท่านในความเมตตาของท่านนั้นหม่อมฉันจะรับใช้และตอบแทนท่านแล้วที่ท่านให้เลือกนั้นหม่อมฉันขอเป็นดอกไม้ที่สวยงามพันไม้นั้นแล้วแต่ท่านจะทรงเห็นชอบขอให้มีเพียงกลิ่นหอมและกลิ่นของหม่อมฉันนั้นจะได้ถวายท่านไปบูชาหม่อมฉันขอเพียงแต่ให้ได้ทำประโยชน์แก่ท่านเท่านั้นว้าคนดีจัง
ที่เจ้าขอมาข้าจะให้เจ้าเป็นตามนั้น
มายาวินมายาวิน
มายาวิน มายาวิน
มายาวินไอ้เหี้ย
นางมัทนาต้องการที่จะเป็นดอกไม้
อ่ะ
ดอกไม้ใดมีทั้งสีทั้งกลิ่นที่สวยงามและหอมไหมท่าน เฮ้ ไม่ท่านเหรอ
ไหน
ไม่ท่านเหรอ
อยู่ไหนหอมไหมท่านเออไหมท่าน
ไม่ท่าน แต่ต้องมีหนามไว้ป้องกันไม่ให้พวกสัตว์เดรัจฉานทำลาย
ทำลาย มายาวิน
มายาวิน
มายาวิน <laughs> ชิบหายโอ้โหพวกกูเรียกตั้งนาน
ดอกไม้ที่สวยงามดังที่พระองค์ถามมานั้น มีในสวนนันทะ อ๋อ ดอกไม้ที่สวยงามดังที่พระองค์ถามมานั้น มีในสวนนันทโนที่
ใช่
มเหสีพระอินทร์ทรงโปรด เห็นมีแต่ในท้องฟ้า ในดินแดนมนุษย์นั้นยังไม่มี
ไม้นี้ชื่ออะไร เจ้าบอกข้ามา
ไม้นี้ชื่อ ผกากุพชกะ
กูจะ
สีแดงเหมือนผู้หญิงยามอาย มีขนาดใหญ่ และมีกลิ่นหอมส่งกลิ่นไปไกล รวมทั้งมีหนามมากมายเหมือนมีเข็มอยู่ ผึ้งบินอยู่ขวักไขว่ รสชาติหวานกินแล้วอร่อย สามารถระงับความโกรธและมีสรรพคุณหลายอย่างด้วย
ดีล่ะ ข้าจะให้นางมัทนาเป็นดอกไม้นี้ เจ้าจะว่าอย่างไร
หม่อมฉันพอใจดอกไม้ที่ท่านกล่าวมา ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านทรงเมตตาหม่อมฉันโทษนะมึงโดนไล่ลงสวรรค์แล้วมึงยังขอบคุณเขาอีกเหรอ
ด้วยอำนาจที่ข้ามีข้าเออไม่ใช่ด้วยอำนาจที่ข้ามีจงสาปให้นางมัทนาไปเกิดใหม่ในดินแดนมนุษย์เป็นดอกไม้ที่ชื่อกุปชกะ ให้เป็นเช่นนั้น จนกว่าจะรู้สึกหนักใจและเมื่อถึงวันเพ็ญให้เจ้าเป็นมนุษย์ได้เพียงหนึ่งคืน แต่ถ้าเจ้ารักกับผู้ชายเมื่อไหร่ เจ้าจะไม่กลับมาเป็นดอกไม้อีก
อุ้ยถือว่าดีมากเลยเพราะว่า
แต่ข้าเอ้ย อีก แต่ถ้าเจ้ามีความรักแล้วเป็นทุกข์จนไม่สามารถทนได้ เจ้าจงอ้อนวอนข้า
อ่ะ
แล้วข้าจะให้อภัยเจ้า
เจ้าจะ
เจ้าจงเกิดเป็นกุหลาบงามที่ป่าหิมวัน ข้าขอสาปไว้เดี๋ยวนะ
ข้าขอสาวไว้
ข้าขอสาปไว้
อ่าพิณพาทย์ทำเพลงคุกพาด คุกกพาดสุเทพแผงฤทธิ์ฟ้าแลบแวบวาบตลอดเพลงพอถึงรั้วท้ายมัทนาร้องกรีดและล้มลงกับพื้นกรีด
ไม่ไม่คิด
มึงกูกรีดไม่เป็น
ไม่คิด
ไม่
ไอ้คิดแทน
กูเนี่ยนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
มึงอย่ากรีดเลยกูขอร้องเอาซาวกรีดได้ไหม อ่ะมึงกรีดเอง
กู
เสียงมึงเหมือนนกเลยอะ
ว่า เอาซาวกรีดเลย
มัทนาเป็นที่อะไรก่อน
เจอเออมัทนามันจะกรีดมันเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ
เออไหนบอกว่า ไหนมันบอกว่าขอบคุณไงทำไมถึงกรีดวะ
ก็ขอบคุณแล้วก็มันเจ็บมั้งวะ มันโดน
อาจจะเพราะโดนสาปหรือเปล่า
มันโดนสายฟ้าเปล่า
เออ เออ โอ้
เออ
ไอ้เหี้ย
เหมือนจะตายไอ้เหี้ย
อันนี้
อุ้ยอันนี้หลอนนะอุ้ย
หลอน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 เมื่อกี้เมื่อกี้
มึงกูกลัวมึง อ่ะ
อ๋อนี่มันเป็นเสียงซาว
โอ้ยคันคอ แต่ว่าดีนะแสดงว่าเพื่อนเรียนกับครูพรพิมลถึงได้มีบทเท่านี้เท่าเราเลยเพราะว่าห้องอื่นมันต้องแบบทั้งเรื่องอะ
อืม